ทำไมพี่ถึงมาทำ MOU กับพี่วีเนี่ย
ก็เพราะว่ามันถูก แล้วก็ทำดีด้วย เลี้ยงดีด้วย บริการดีทุกอย่างไง
โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ
จ้ะ
เอ้า แล้วทำไมพี่พี่รู้จักพี่วี พี่ไปดูที่ไหนมา
ก็ดูใน TikTok จ้ะ
เราไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่น YouTube ใน TikTok
ไม่ไม่ได้เล่นเฟซ ดู TikTok แล้วก็ให้ลูกสาวบอกว่า "นี่นะ ไอ้ แม่ดู TikTok ไอ้คนนี้เขาทำถูกดี เลี้ยงข้าว เลี้ยงอะไรทุกอย่าง"
อืมแปลว่าพี่เป็น เอฟ ซี ใน TikTok
ไม่
ลูกสาว
จ้ะ ลูกสาว
แล้วลูกสาวก็แนะนำแม่
จ้ะ แนะนำแม่ว่า "นี่แม่ทำอันนี้นะ" อะไรเงี้ย
อืม
ก็ที่ ที่คนที่เคยทำอะ เขาทำเขาเอาแพงไง
ครับ
ตอนแรกว่าจะไม่ทำ
ราคาเท่าไหร่ ขอขอถามหน่อย
หมื่นแปด
หมื่นแปด
แล้วก็ข้าวซื้อกินเองนะ พี่บอกตรง
เขา
ๆ
เอ้า
พี่ซื้อกินเอง น้ำซื้อกินเองทุกอย่าง พี่ไม่ทำ
แล้วแล้วตั๋วรถซื้อไหม รถซื้อไหม
ป ไปรถตู้ ไปรถตู้
อ๋อรถตู้แล้วนอนไหมนอนนอนนอนที่นู่นไหม
เขาไปก่อน นอนคืนเดียว
อ๋อนอนเหมือนกัน
แล้วก็นอน แต่ว่าแบบ แบบห้องก็ไม่สะอาดสกปรก
อ๋อแปลว่าพี่เคยทำมาแล้วเนาะ
อะไรเงี้ย เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว แล้วแตกต่างกับตอนแรกกับตอนนี้ไหม
ก็แตกต่างกันเยอะอะ ที่นี่ดีกว่า
เราเราไม่ปล่อยสเปะสเปะสปะ เพราะว่า <coughs> เจ้านายพี่วีเนี่ยเขาเน้นเรื่องการบริการอันดับแรกเลย
อืม
ขอให้ได้กินอิ่ม ขอให้สนุกแล้วก็ให้ประทับใจความรู้สึกมาก่อน
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยเอามาเป็นแบบนี้
แต่แต่